สวัสดีครับทุกท่านผมเชฟคิวโรพาร์ตนะครับวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะกับทางช่องเชฟปรุงบอลนะครับมาพบกันในช่วงของเชฟปรุงบอลไทยแน่นอนว่ามาพบกับผมในช่วงนี้นะครับผมก็มีเรื่องราวที่ดีๆนะนำมาปรุงให้กับทางสมาชิกนั้นได้รับชมได้รับฟังกันเช่นเคยนะครับวันนี้เองผมมีเรื่องราวมาปรุงให้ฟังกัน3ประเด็นนะครับประเด็นแรกเป็นประเด็นของน้องกันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรจะไม่พูดไม่ได้เพราะว่าค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยน้องมีรายชื่อเป็นตัวสำรองในชุดใหญ่ไปแล้วในการพบกันกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับถือว่าเป็นแมตช์ใหญ่อีกด้วยนะครับมีรายชื่อแบบนี้แต่เสียดายที่ยังไม่ได้รับโอกาสนะครับได้ลงเป็นตัวสำรองนะครับประเด็นที่2ครับเป็นประเด็นของ FA ครับโอ้โหสุดมันจริงๆนะครับไทยลีกของเราจบไปแล้วนะครับแต่ยังมีฟุตบอลถ้วย FA ครับนะครับค่ำคืนที่ผ่านมาครับบุรีรัมย์กับเมืองทองก็เป็นประเด็นที่พูดคุยกันโอ้โหเยอะแยะไปหมดนะครับมาพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยและที่สำคัญ มาพูดกันว่าใครจะได้แชมป์นะครับหลายคนในฟันธงชลบุรี <laughs> นะครับประเด็นสุดท้ายครับเป็นประเด็นของทีมชาติมาเลเซียตามรอยทีมชาติไทยของเรานะครับจะไปเก็บตัวกันที่ UAE เช่นกันนะครับอาจจะเดินทางไล่เลี่ยกันและที่สำคัญ พวกเขาเองเนี่ยมี3ทีมที่ให้ตันเชงโฮนั้นจะได้อุ่นเครื่องอีกด้วยจะเป็นทีมชาติอะไรเดี๋ยวผมมาบอกกล่าวกันนะครับมาครับประเด็นแรกครับเป็นประเด็นของน้องกันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวร น่าจะเป็นนักเตะไทยคนแรกแล้วแหละนะครับในการมีรายชื่อติดอยู่ในชุดใหญ่ของทางสโมสรเรสเตอร์ซิตี้นะครับถือว่ากลุ่มทุน King Power เองพยายามผลักดันน้องคนนี้อย่างหนักนะครับซึ่งไม่ใช่เพราะว่ากันนั้นเป็นคนไทยนะครับส่วนหนึ่งอาจจะใช่แต่ผมเชื่อว่าผู้หลักผู้ใหญ่เล็งเห็นถึงคุณภาพนักเตะรายนี้อย่างแน่นอนเพราะลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเองเนี่ยนะครับเขาจะไม่ก้าวก่าย เฮดโค้ชอย่างเบรนท์ โรเจอร์เองผมเชื่อว่าคงจะเล็งเห็นคุณภาพในตัวกันอยู่แล้วถึงเรียกกันเองไปฝึกซ้อมกับชุดใหญ่และที่สำคัญล่าสุดนี้เขาก็มีรายชื่อเป็นตัวสำรองนะครับ ในชุดใหญ่ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยเล่นเอาสื่อของทางอังกฤษเองนะครับรวมถึงทางเอเชียของเราต่างก็พูดถึงเรื่องนี้ว่าเด็กไทยคนนี้นะครับน่าจับตามองมากทางฝั่งของอังกฤษเนี่ยบอกว่า เขาคือใคร และทำไมถึงมีรายชื่อติดอยู่ใน ทีมชุดใหญ่ของทางเรสเตอร์ซิตี้นะครับก็เป็นที่จับตามองแล้วนะครับสำหรับสโมสรในพรีเมียร์ลีกหลายๆสโมสรสำหรับเด็กคนนี้นะครับซึ่งอย่าลืมนะครับว่าสโมสรเรสเตอร์ซิตี้นั้นขึ้นชื่อในเรื่องของการปั้นเด็กขายอย่างแน่นอนนะครับกันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรผมมองว่าโชคดีถ้าเกิดว่าน้องเองได้มีโอกาสได้โชว์ฝีเท้าตัวเองจริงๆผมเชื่อโอกาสของน้องกันในการเล่นในพรีเมียร์ลีกนั้นยาวแน่นอนนะครับและที่สำคัญเองสัญญาที่ได้เซ็นกับทางเรสเตอร์ซิตี้ไว้เนี่ย3ฤดูกาลนะครับก็ถือว่ายังมีเวลาค่อนข้างเยอะซึ่งเจ้าตัวนั้นก็สามารถพิสูจน์ตัวเองได้เร็ว มากๆถ้าจะเทียบกันกับทางนักเตะในบ้านเมืองของอังกฤษเองนะครับเด็กไทยคนนี้สามารถพิสูจน์ตัวเองได้แล้วก็อยู่ในสายตาของเบรนแดน โรเจอร์นะครับในการไปอยู่ในตัวสำรองเองก็ไม่ธรรมดาแล้วสำหรับเรื่องนี้นะครับซึ่งก็เล่นเอาสื่อทางอินโดทางฝั่งของอาเซียนของเราเนี่ยต่างออกมาชื่นชมแล้วก็ค่อนข้างพูดถึงน้องกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรในเรื่องนี้เอามากๆนะครับ สื่ออินโดนีเซียรายนี้ครับได้ออกมาพูดถึงกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรว่าเขามีรายชื่อติดในชุดใหญ่ของทางเลสเตอร์ซิตี้ได้อย่างไรเพราะนักเตะของอินโดนีเซียนั้นยังไม่มีใครก้าวไปถึงไกลได้ขนาดนั้น ซึ่งตอนนี้เองไทยนำหน้าเราไปอีกแล้วนะครับ <laughs> ในเรื่องของการพัฒนาเยาวชนนะครับถ้าจะพูดถึงในเรื่องของการพัฒนาเอาจริงแล้วเนี่ยอินโดไปไกลกว่าเรานะแต่มันไม่ได้ไปอยู่ในลีกใหญ่แต่เพียงเท่านั้นนะครับส่วนใหญ่แล้วอินโดจะส่งไปลีกรองนะครับอย่างโปแลนด์เองนะครับแบบนี้นะครับเขาก็เน้นอยากจะให้นักเตะของพวกเขานั้นได้มีโอกาสลงสนามมากขึ้นนั่นเองแล้วก็ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับกับนักเตะรูปร่างใหญ่เอามาพัฒนาทีมชาติของพวกเขาแต่ในกรณีของกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรนั้นนะครับได้เล่นในพรีเมียร์ลีกนะสื่ออินโดนีเซียเองต่างก็ออกมาบอกว่านี่คืออนาคตของทีมชาติไทยหลังจากที่เขาทราบแล้วแหละว่ากันเองก็ได้ ให้สัมภาษณ์นะครับแล้วก็บอกอนาคตแล้วว่าจะเตะให้กับทีมชาติไทยของเราอย่างแน่นอนรอเพียงแค่ทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยยื่นหนังสือเอกสารไปยังทางสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ เพื่อที่จะนะครับส่งตัวนักเตะรายนี้เข้าแคมป์ทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเรานะครับซึ่งก็เล่นเอาสื่อทางอินโดนีเซียนั้นให้ความสนอกสนใจนักเตะไทยรายนี้อยู่พอสมควรสำหรับกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรนะครับไม่แปลกหรอกครับผลงานของกันเองใน U23 ปีของพรีเมียร์ลีก2นะครับก็โดดเด่นมาก ผมเชื่อว่าด้วยประสบการณ์ที่กันเนี่ยเคยเล่นอยู่ในฝรั่งเศส การปรับตัวการใช้ภาษา มันค่อนข้างที่จะกลมกลืนและไปด้วยกันได้เป็นอย่างดีรวมถึงทัศนคตินะครับ นิสัยใจคอที่ไปเติบโตอยู่ที่เมืองนอกนะครับผมมองว่าตรงนี้เอง กันเองเนี่ยได้รับการยอมรับนะครับไม่ใช่ในฐานะของการเป็นนักเตะไทย แต่ในฐานะของการเป็นนักเตะ ของฝรั่งเศส การเคยติดธงฝรั่งเศสมาแล้วอย่างที่เราทราบกันและที่สำคัญเอง การใช้ภาษาฝรั่งเศสได้ค่อนข้างดีทีเดียวประสานงานพูดคุยกันกับทางเฮดโค้ชอย่าง ตูเล่ นะครับก็ถือว่า ง่ายเลยทีเดียวในเรื่องของการปรับจูนกันนะครับซึ่งมันจะต่างกันกับเด็กไทยนะในการที่เราเริ่มต้นในการส่งนักเตะไปพรีเมียร์ลีกเนี่ยซึ่งเราต้องจับตา3สู่ดีๆนะครับ3สู่ของทางทัพปราสาทสายฟ้าอย่างบุรีรัมย์เองเนี่ยจะส่ง น้องๆไป3คนเนี่ยเพื่อไปทดสอบฝีเท้าเนี่ยนะครับมันจะต่างกันกับน้องกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรอยู่พอสมควรในเรื่องของใบ work permit และโอกาสในการ ได้ฝึกซ้อมกันเนี่ยนะครับผมมองว่าประเด็นนี้เองเนี่ย สามสุนั้นคนที่มีภาษีมากที่สุดผมมองว่าน่าจะเป็น สุพนัทเหมือนตาเพราะว่าอายุน้อยมันเข้าข่ายนะครับสามารถต่อยอดได้ นะครับซึ่งมันก็มีเส้นทางที่ มันสามารถต่อยอดได้ส่วนสุภชัยและก็สุภโชคเนี่ยอายุมากแล้วครับมันก็เกินเกณฑ์มาแล้วสำหรับนักเตะในสังกัดนะครับที่จะอยู่กันครบ5ปีเนี่ยนะครับแน่นอนว่าโอกาสมันก็ยังไม่ปิดนะมันก็ยังมี OH Leuven นะครับสามารถส่งต่อไปทางนู้นได้แต่ในเรื่องของ Work Permit มันก็ยังยากอยู่ดีนะครับสำหรับเด็กไทยของเราแล้วนะเพราะว่าหลายๆลีกเองก็มีการปรับนะครับในเรื่องของ ranking ระดับโลกเองเนี่ยได้หลายชาติเองมันก็ต้องใช้ตรงนี้อยู่นะครับก็จับตากันดูเนาะนะครับซึ่งน้องกันเองก็เป็นอะไรที่พูดถึงกันมากในสื่อของอังกฤษและนะครับสื่อของทางอาเซียนของเราว่าเป็นนักเตะ คนที่2ต่อจากนิดแอนทริสเลยทีเดียวนะครับอินโดนีเซียพูดแบบนี้เลยครับนิดแอนทริสเนี่ยเป็น ผู้รักษาประตูชาวฟิลิปปินส์นะครับ ที่ไปเล่นอยู่ในลีกสูงสุดของอังกฤษนะครับก็ต้องยอมรับว่ากันของเรานั้น โอกาสเนี่ยมีโอกาสสูงมากๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาเข้าใกล้ ในการลงสนามเข้าไปทุกทีนะครับซึ่งอังกฤษเองก็ยังเหลือแมตช์การแข่งขันอยู่นะครับเราก็ต้องลุ้นกันต่อไปว่าเราจะมีคนไทยเด็กไทยแท้ๆ นะครับลงเล่นในศึกใหญ่อย่างพรีเมียร์ลีกหรือไม่นะครับก็ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรกันต่อไปนี่คือดาวรุ่งดวงใหม่ของทัพช้างศึกของเราเนาะนะครับในอนาคตแหละนะครับมาในประเด็นที่2นะครับเป็นประเด็นของ FA ครับนะโอ้โหสุดมันเช่นกันนะครับบุรีรัมย์เมืองทองพูดกันยังไม่จบเลยตอนนี้นะครับซึ่งแน่นอนครับเราได้แล้วแหละ4ทีมครับทีมแรกก็เป็นบุรีรัมย์นะครับสามารถเอาชนะเมืองทองไปได้2-0นะครับคู่ต่อมาครับสิงห์เชียงรายเอาชนะเมืองกาญโอ้โหก็ยอมหัวจิตหัวใจสโมสรเล็กๆอย่างเมืองกาญนะครับทะลุมาถึงรอบ8ทีมได้เนี่ยก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับพ่ายแพ้แบบไม่ขาดเลย2-1นะครับยิงประตูชิงรายได้อีกด้วยนะครับและนะครับทีมที่3เองชลบุรี เข้ารอบไปนะครับหลังจากที่ถล่มตราดไป 5-1 ชลบุรีเองนะครับค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่แฟนบอลพูดถึงกันมากกว่า3สโมสรอย่างทรูแบงคอกที่เอาชนะราชบุรีอีกด้วยคือชลบุรีเนี่ยนะครับผลงานในลีกของเขาเนี่ยไม่ดีเลยสำหรับโค้ชเตี้ยนะครับไม่ดีเลยแต่ในศึกฟุตบอลถ้วยทะลุมาถึงรอบรองแล้วเนี่ยนะครับก็ถือว่าอาจจะเป็นม้ามืดหรือเปล่าเพราะว่าศึกฟุตบอลถ้วยเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับแน่นอนว่าโควต้าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นแรงจูงใจอยู่พอสมควรในการไปเล่นใน AFC Champions League นะครับ4ทีมนี้นะครับอยู่ในไทยลีกสูงสุดทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นชลบุรีบุรีรัมย์ทรูแบงคอกรวมถึงเชียงรายนะครับต่างก็อยากจะได้โควต้าไปเล่นในรอบอัตโนมัติอย่าลืมว่าการไปเล่นในรอบอัตโนมัติเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเตรียมทีมได้ง่ายกว่าไปเล่นในรอบเพย์ออฟนะครับซึ่งแน่นอนว่าบุรีรัมย์เองเนี่ย เขาจบอันดับที่2ของตารางคะแนน ของไทยลีกในฤดูกาลเนี่ยมันจะได้ไปเล่นในรอบเพย์ออฟนะครับซึ่งโควต้าที่จะได้ไปเล่นในฤดูกาลปี 2022 นั้นก็คือแชมป์เนี่ยได้ไปเล่นในรอบอัตโนมัติแชมป์ฟุตบอลถ้วยก็จะได้ไปเล่นในรอบอัตโนมัตินะครับส่วนทีมอันดับที่2แล้วก็ทีมอันดับที่3นั้นจะได้ไปเล่นในรอบเพย์ออฟซึ่งบุรีรัมย์ เขาไม่อยากไปเล่นในรอบเพลย์ออฟแน่นะครับถ้าเขามีโอกาสในฟุตบอลถ้วยใบนี้ ซึ่งแน่นอนว่าเขาเซียนใช้คำนี้เลยกัน เพราะกุนซือของพวกเขานั้นมีประสบการณ์สูงอย่างอลิสซอนเรกามาซึ่งเรื่องนี้ผมเคยพูดไปแล้วก่อนเกมนะครับก่อนที่เมืองทองนั้นจะเจอกันกับทางบุรีรัมย์กับบทสัมภาษณ์ของบอร์ดบริหารของทางเมืองทองออกมาพูดถึงนะครับว่าไม่กลัวบุรีรัมย์แต่อย่าลืมว่าฟุตบอลถ้วยนั้นอลิสซอนเรกามาแกเซียนมากนะครับซึ่งก็เป็นเป้าหมายใหญ่ของเมืองทองทีมแกร่ง และก็สถิติดีเหลือเกินสำหรับบุรีรัมย์แต่ผมเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเชียร์ชลบุรีนะครับถ้าชลบุรีเองมามืดนะคว้าแชมป์นี้ได้เนี่ยโอ้โหจะเป็นอะไรที่เป็นประวัติศาสตร์ของทางสโมสรมากนะครับเล่นในลีกนี่เกือบตกชั้นแน่นะครับแต่มาสามารถคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยได้เนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่น่าดูชมอยู่เหมือนกันสำหรับทางชลบุรีนะครับส่วนนะครับจะจับฉลากกันเนี่ยก็คือจะจับฉลากกันในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ 5 เมษายนนะครับที่สโมสรราชพฤกษ์ช่วงบ่ายโมงนะครับจะประกบคู่กันแล้วนะครับทั้ง 4 ทีมนี้นะครับและจะเตะกันใน วันพุธที่ 7 นะครับ สำหรับรอบรองชนะเลิศที่สนามบุญญจินดา และนัดชิงเนี่ยจะเตะกันที่สนามทูสเตเดียมหรือว่าธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนั่นเองในวันที่ 11 เมษายนนะครับนี่คือนัดชิงนะครับรายการนี้เองเนี่ยแชมป์ได้เงินรางวัล 5 ล้านครับ หวังว่าอนาคตคงจะเพิ่มเงินขึ้นไปอีกนะครับและได้รับสิทธิ์ไปเล่นใน AFC Champions League นะครับในรอบอัตโนมัติในฤดูกาลปี 2022 นะครับแน่นอนว่า เราได้โควต้า 2+2 ฤดูกาลนี้นะครับในปี 2021 เราได้ส้มหล่นจากจีนนะครับที่ราชบุรีนั้นได้ไปเล่นในรอบอัตโนมัติก็ถือว่าเราได้ 3+1 แต่ฤดูกาลหน้าเข้าสู่สภาวะปกตินะครับก็ได้ 2+2 เหมือนเดิมนะครับจับตาดูกันชอบทีมไหนรักทีมไหนอยากจะให้ทีมไหนเป็นตัวแทนประเทศไทยไปเล่นใน AFC Champions League ก็เชียร์ตามนั้นเลยนะครับ มาในประเด็นสุดท้ายครับเป็นประเด็นของสื่อมาเลเซียนะครับได้ออกมาเปิดเผย การไปเก็บตัวของพวกเขาในการคัดเลือกฟุตบอลโลกโซนเอเชียนะครับซึ่งมันก็คล้ายคลึงกันกับทีมชาติไทยของเราที่ได้วางแผนเอาไว้เลยไม่รู้ว่าก๊อปไทยของเราไปหรือเปล่านะเพราะว่าพวกเขาเองก็มีแผนเช่นกันที่จะเดินทางไปเร็วขึ้นนะครับเพื่อที่จะไปปรับสภาพร่างกาย ซึ่งตรงนี้เองโค้ชอากิระนิชิโนะก็พูดมาแล้วว่าเราจะไปเก็บตัวกันที่ UAE เร็วขึ้นนะครับสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ไฟเขียวแล้วสำหรับเรื่องนี้นะครับมาเลเซียเอาบ้างครับทางสมาคมฟุตบอลของมาเลเซียเนี่ยล่าสุดนี้ได้ออกมาประกาศผ่านสื่ออย่างบริต้าฮาเดียนนะครับสื่อยักษ์ใหญ่ของมาเลเซียนะครับเขาให้สัมภาษณ์ว่านะครับมีแผนที่จะจัดการการแข่งขันกระชับมิตรก่อนที่จะเผชิญหน้าแมตช์จริงนะครับซึ่งเขามี 3 ประเทศที่ให้ตันเชงโฮนั้นนะครับได้เลือกว่าจะอุ่นเครื่องกับใครนะครับเขาก็จิ้มมาให้จอร์แดนบาเลนแล้วก็ออสเตรเลียนะครับซึ่งเราเองนั้นนะครับกำลังหารือกันกับคณะกรรมการทีมชาตินะครับในตอนนี้ มันจะมีข้อกำหนดในเรื่องของข้อจำกัดด้านเวลา แต่ผมหวังว่านะครับเราจะได้อุ่นเครื่องกันอย่างน้อย 2 แมตช์นะครับสำหรับยูซอยมหาดิสนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่ออย่างเบลิต้าฮาเดียนนะครับสื่อใหญ่ของมาเลเซีย ทางสมาคมฟุตบอลของมาเลเซียนะครับคาดว่าจะจัดการเจรจาให้กับทางตันเชงโฮผู้ดำเนินการนะครับเฮดโค้ชของทางทีมชาติมาเลเซีย ได้มีเกมอุ่นเครื่อง 2 นัดอย่างแน่นอน หากพวกเขานั้นต้องการที่อยากจะมีคู่แข่งที่มีคุณภาพนะครับก่อนเกมที่จะเริ่มขึ้นในการคัดเลือกฟุตบอลโลก ซึ่งมีทีมอย่างออสเตรเลีย ซึ่งเป็นทีมเต็งที่พวกเขานั้นจะได้อุ่นเครื่องด้วยสำหรับมาเลเซียนะครับ แต่ตรงนี้ยังไม่ได้รับการยืนยันจากทางฝั่งของออสเตรเลียนะครับ เพราะว่าทางฝั่งของมาเลเซียนั้นได้ยื่นหนังสือไปแล้วนะครับ ก็ต้องมาดูกันอีกทีว่า ออสเตรเลียนั้นจะตอบรับหรือไม่นะครับสมาคมฟุตบอลของมาเลเซียครับจะหารือกันกับทาง ลีกฟุตบอลมาเลเซียนะครับในเรื่องของการ ส่งตัวนักเตะเก็บเข้าแคมป์ทีมชาติเพราะว่าพวกเขานั้นเพิ่งเก็บตัวไปนะครับตั้งแต่วันที่ 21 จนถึงวันที่ 30 ที่ผ่านมานะครับสำหรับทีมชาติมาเลเซียเองเนาะนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเพื่อเป้าหมายที่พวกเขานั้นต้องการอยากจะเป็นในรอบที่ 3 ของการคัดเลือกฟุตบอลโลกนะครับที่ UAE นั้นจะเป็นเจ้าภาพนะครับซึ่งเขาเองนั้นมีโอกาสที่จะเข้ารอบไปได้ ซึ่งนะครับทางสมาคมฟุตบอลของมาเลเซียยังได้บอกกล่าวอีกว่าคำขอนี้นะครับมาจากผู้เล่น เพื่อที่จะให้เวลา มากขึ้นในการเก็บตัวแล้วก็ปรับตัวที่ UAE นะครับและหาเกมกระชับมิตรในการแข่งขันที่นู่นเลยนะครับแน่นอนว่าคล้ายกันกับไทยของเราเลยเนาะนะครับหวังว่าเราเองนั้นจะได้ออกไปเร็วขึ้นนะครับและจะมีเกมกระชับมิตรถึง 2 นัดก่อนที่จะลงทำการแข่งขันจริงๆนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมาตามกันต่อว่าไทยของเราเองเนี่ยจะได้เดินทางตอนไหน เพราะกุนซือใหญ่อย่างโค้ชอากิระนิชิโนะเองรอนะครับรอกลุ่มที่ 2 ก็คือเนี่ยแหละกลุ่มสโมสรที่ยังเตะ FA คัพกันอยู่เนี่ยถ้าเกิดว่าจบนะครับในวันที่ 11 เมษายนเนี่ยเชื่อว่าน่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นในการเรียกตัวนักเตะเข้าแคมป์นะครับและ คงจะได้เดินทางกันเร็วขึ้นในการไปเล่นที่ UAE นะครับเพื่อปรับตัวไปเก็บตัวกันที่นั่น และหาแมตช์อุ่นเครื่อง ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยนะครับเลขาธิการก็ออกมาพูดแล้วว่า ถ้าเกิดว่าไม่ได้อุ่นเครื่องกับทีมชาติก็จะหาทีมสโมสรจากทางตะวันออกกลางมาอุ่นด้วยนะครับเพื่อให้นักเตะนั้นปรับสภาพ ซึ่งโค้ชอากิระนิชิโนะก็บอกแล้วนะครับจะโฟกัสไปทีละนัดนะครับไม่ได้คาดหวังว่าจะ เราเองนั้นจะเหนือใครเนาะนะครับก็ถ่อมตัวอยู่เหมือนกันสำหรับโค้ชอากิระนิชิโนะนะครับ เพราะเราเองตั้งเป้าไว้ในการเข้าไปเล่นในรอบที่ 3 ของการคัดเลือกฟุตบอลโลกเช่นกันนะครับคะแนนยังไม่ห่างกันมากนะครับเรายังมีโอกาสอยู่ ถ้าเราเองชนะได้ 3 นัด เรามีโอกาสเข้ารอบอย่างแน่นอนนะครับแต่ถ้าเราแพ้ 1 นัด โอกาสเราก็จะน้อยลงนะครับจริงๆแล้วเนี่ยคือชนะ 2 เสมอ 1 ก็ยังมีโอกาสอยู่ แต่ถ้าแพ้ใน 3 นัดนี้ก็มีโอกาสตกรอบค่อนข้างสูงเช่นกันสำหรับทีมชาติไทยของเรานะครับให้กำลังใจกันต่อไปสำหรับกุนซือใหญ่อย่างโค้ชอากิระนิชิโนะผมเชื่อว่ามีไม้เด็ดอย่างแน่นอน เพราะนักเตะไทยในไทยลีกของเราเนี่ยโอ้โหฤดูกาลนี้ เชื่อว่ายกระดับฝีเท้าของตัวเองขึ้นมาเนี่ยหลายคนในเดียว และที่สำคัญเองเนี่ยนะครับนักเตะกำลังมั่นใจนะครับและไม่มีอาการบาดเจ็บอีกด้วย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับนักเตะไทยนะครับจับตาดูกันต่อไปนะครับสำหรับทีมชาติไทยของเรานะครับส่วนทางฝั่งมาเลเซียนั้น เขาก็พูดชัดเจนว่าเขาจะมีแมตช์อุ่นเครื่องกับทางออสเตรเลีย จอร์แดน บาห์เรนนะครับยังเลือกอยู่ว่า2ใน1เนี้ยจะต้องอุ่นเครื่องกับเขานะครับติดตามกันต่อ วันนี้ผมมีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับมันจะได้แจ้งเตือนนะครับตอนที่ผมอัพคลิปลงไปวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
พญาคำสอนใจ มื้อนี้ขอเสนอคำว่า ตีเจ็บแล้วแสนสิอ่อยกะปานดา แม่นว่าเว้าจ้อยจ้อยกะปานไม้แดกตา คำนี้มีความหมายว่าครับ ตบหัวแล้วก็ลูบหลังนั่นเองนะครับ